เฮ้ยบี นี่พี่ไปเห็นคลิปนี้มาเว้ย มันเป็นการทดลองพลังดูดน้ำเทอร์โบ
ดูดยังไงอะ
ก็ดูดิ เนี่ยเขาใช้เจลล้างมืออะ
เฮ้ยแล้วแก้วมันจะไม่แตกหรอ
ไม่
แล้วมันจะดูดได้ยังไงอะ
ก็เนี่ยดูด จุดปุ๊บแล้วก็คว่ำปุ๊บ
อุ้ย
น้ำมันขึ้นได้ไงวะ พี่ดูอยู่
มันเป็นเพราะอะไรอะ
นั่นมันน่าจะเป็นเพราะไฟแล้วก็เจลมันทำให้น้ำดูดขึ้นบนแก้วอะ
เทียนคือหลอดเหรอ
ฮะ
เทียนคือหลอด
ก็เทียนเนี่ย เทียนอย่างเงี้ยเทียนไขอะ
เทียนมันเป็นหลอดเหรอมันถึงดูดน้ำได้อะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นความร้อนไงพี่อยากรู้ว่ามันดูดได้จริงเปล่า
เหรอ ทำไงอะ
ลองไหม
เฮ้ยได้เหรอ
ลองไปทำปะ
มันจะได้เหรอแต่ก็ดีนะเราไม่เคยลองอะไรอย่างนี้เลยอะ
เอาลองไหมล่ะ ลองพี่อยากรู้ว่ามันทำได้จริงเปล่า
โอเค
ไป มาทุกคนเราจะเอาเจลแอลกอฮอล์ทาที่ปากแก้วนะครับ
จะได้เหรอวะ
ดูกันนะทุกคน
มาแล้ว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 
ว่ามันจะ win หรือจะ fail 5 4 3 2เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นนะ
เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
มันขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันขึ้นมันขึ้นเห็นไหม เฮ้ยสำเร็จ
เฮ้ยมันค่อยๆขึ้น
เฮ้ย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 มันค่อยขึ้นจริงอะ เฮ้ยเฮ้ยจริงจริงเนี่ยมันขึ้นใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยังขึ้นไม่หยุดเลยอะขึ้นอีกอะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้
เฮ้ย
สำเร็จ
หมดยัง
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
โอ้แต่มันต้องใช้เวลา
เฮ้ยขึ้นอยู่
ทุกคนแต่มันต้องใช้เวลานะครับ
เฮ้ยจะมิดเทียนแล้วอะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะคะทุกคน
มันต้องใช้เวลานะแต่ดูในคลิปตัวอย่างคือปึ๊บเลย
เฮ้ยถือว่าสำเร็จนะคะ
อาจจะแบบว่าไม่ฟู่เหมือนคลิปตัวอย่างนะครับแต่ก็ถือว่าขึ้น
ขึ้น
แต่ขึ้นทีละนิดละนิด
โอเค
โอเคคลิปนี้ถือว่าการทดลองนี้ถือว่าสำเร็จ Respect
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไป